สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreammakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมจากผู้สร้างเดียวกันกับเกม My Big Sister นะ ก็เกมชื่อว่า Red Bow นะ ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงตัวละครที่เราเล่นไปหรือเปล่านะ ลูเซีย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกันหรือไม่เกี่ยวกันนะ ไป มีวิธีเล่นก็คือใช้ arrow key หรือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี to move โอเค ใช้ enter เพื่อคุย โอเค escape เพื่อดูไอเทมหรือเมนู ได้ไม่มีปัญหา ก็เรียบง่ายนะ เกมเป็นพิกเซลเหมือนกันนะ แต่ว่าภาพไม่ได้แบบ remaster สวยๆ เท่ากับนั้นนะ ฟี่ ฟี่ เราชื่อโรนะ อาร์ โอ เอช โร กำลังนอนอยู่ นอนหลับยาวเลย เออ เอ๊ะ ฝันนั้น เอาฝันอีกแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย มันเป็นความฝันหรือเปล่านะ โอเค เดินได้แล้ว ดูสิ มีของไหม นี่ไม่มีอะไรในนี้ ลิ้นชัก เดินไป โต๊ะมีอะไรไหม ในโต๊ะก็ไม่มีอะไรเช่นกัน โอเค นี่บ้านของเรานะ บ้านของเรามีทีวี มีอะไรทีวีดูได้ไหม มีอะไรให้ดูไหมนะ ไม่มี โอเค ชั้นหนังสือ มีแต่หนังสือเก่าๆ เอ๊ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ กุญแจเหรอ ใครเอากุญแจมาใส่ไว้ในนี้นะ แล้วมันก็ไม่มีอะไรละ ได้กุญแจมานะ ตู้เย็น ว่างเปล่า ไม่มีของกิน โอ้ ของว่าง นี่ก็คือที่ล้างจาน แล้วก็ล้างสมือสะอาดเลย อันนี้เตาใช้ไม่ได้ เตาเสีย โห แล้วจะหิวอ่ะ ทำไงดี ไม่มีนะ ประตูหลังอย่าเพิ่งออกไปนะ เดี๋ยวก่อน ดูในบ้านก่อนอือวิ่งไป เกมนี้วิ่งได้หรือเปล่า เดี๋ยว <laughs> ไปรู้ว่าวิ่งได้ทีหลังเหมือนอันนั้นอีก อันนี้คือ ประตูเข้าไป ใช้กุญแจได้ล่ะ โอ้ เปิดเลย อ๋อ ต้องกดเอง อ๋อ นี่ไง เพนแดนต์ ก็คือเรามีสร้อยคอนะ แล้วมีกุญแจ กดสิ ป๊าบ จะออกไปจริงเหรอ แล้วถ้านี่ไม่ใช่ความฝันล่ะ ฉันมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ เอาหน้าโร ต้องกล้าหาญหน่อยสิ กล้าหาญ เดี๋ยว เอ้า ยังไม่ทันจะออกเลย เอ๊นึกว่าจะมีอะไรข้างนอกนะ แต่ เป็นความมืดซะงั้น มีแต่ความมืด แต่ถ้าเดินไปข้างหน้าแล้วก็ ทุกอย่างคงจะต้องกระจ่างขึ้น จริงเหรอ เดี๋ยวโอ้โหแล้วเราออกมาเลยเรายังไม่ได้ลองไปประตูหลังเลย ที่นี่ที่ไหนนะ เอาแล้วบ้านหายไปไหนแล้วอะ นี่เป็นความฝันแน่แล้วแหละ เอ๊ แล้วจะตื่นจากความฝันนี้ยังไงนะ ไม่รู้เดินเลยเขาบอกเดินหน้าแล้วก็เดินหน้าไป วิทางตัน แล้วนี่คืออะไร เอ๊ะ ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนี่นามีคนอยู่ด้วย เออขอโทษนะคะ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก่อน ไอ้แท่งเนี่ยนะคนใช่เหรอ ขอโทษนะ เฮ้ยอุ้ยคอยาว <laughs> เออคอยาว ตึง อยากให้ช่วยอะไรล่ะ เออไม่ต้องแล้ว โอเคแล้ววิ่งเลยเป็นกูกูวิ่งแล้ว เธอไม่โอเคไม่ใช่เหรอแม่หนูน้อย หนูหลงทางมาใช่ไหมล่ะจ๊ะ อ๋อไม่ไม่หลงทางค่ะ แค่แบบว่าเออหาว่าจะกลับไปประตูหน้ายังไงแค่นั้นเอง ไม่ต้องกลัวหรอกแม่หนูน้อย ฉันไม่ทำอะไรหนูหรอก หรอ นอกจากเธอจะ ทำอะไรฉันมากกว่า หนูไม่ทำอะไรคุณหรอก เพราะว่าคุณน่ากลัวมาก แล้วคุณเป็นตัวอะไรเนี่ย เขาเรียกฉันว่าคิวบิคุบิ ประมาณนี้ภาษาญี่ปุ่นอาจจะคุบิ เอ๊ ฉันกำลังมองไปในที่ว่างเปล่าตรงถนนด้านหน้าเนี่ย รอความว่างเปล่าไม่รู้รออะไรหรืออาจจะรอใครสักคน ฉันกินวิญญาณที่หลงทางในความว่างเปล่าแห่งนี้เฮ้ย แล้วกินวิญญาณคือยังไงคะ ก็บอกแล้วว่า ฉันช่วยเธอได้นะ จะช่วยยังไงคะ ฉันจะช่วยเธอออกไปจากที่นี่ไงล่ะ ถ้าเธอช่วยฉันก่อนนะ คุณยังต้องให้หนูช่วยอีกเหรอ ใช่ เราไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวนะ ฮะ มีคนอื่นอยู่อีก อยู่ออกไปนอกถนนนั่นน่ะ คนนั้นน่ะ แล้วไอ้คนนั้นมันก็ต้องการที่จะกำจัดฉันด้วย กำจัดทำไมคะ เพราะว่าฉันไม่เหมือนเธอคนนั้นไงล่ะ เขาอะมองว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาด ก็มันก็เหมือนอยู่นะที่เขาพูดมาฉันคอยาวๆ ก็จริง แล้วเธอล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะคิดว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะมันแต่มันคอยาวไม่เหมือนคน ถ้างั้นเธอตัดสินฉันทีหลังดีไหมล่ะไม่ต้องรีบตัดสิน เฮ้ยคอยาว เธอกำลังหาอะไรอยู่ เป็นคำถามที่ไม่เคยมีใครถามมาก่อนอ่านชื่อผิดนะขอโทษทำเสียงภาคผิดอือสรุปมันชื่อคิวบิ คูบิ คูบิหาอะไรอยู่อ่ะคูบินายไม่ไม่บอกอะไรหน่อยเหรอ ทำอะไรไม่ได้นี่เป็นเศษแบบเศษหินนะโอเค ถ้างั้นเราก็ต้องสำรวจนิดนึง ทางไป ทางซ้ายนี่คืออะไร กระดาษเขียนว่า เขียนอย่างเดียวกันหมดเลย ไปซะเจ้าปีศาจ Beast หมายถึงใครอ่ะ ตรงนี้มีอะไรปะ ขยะไม่มีอะไรน่าสนใจในขยะ เอ๊ะกระดูกเหรอ อาจจะมาจากสัตว์ตัวเล็กๆแต่ไม่ได้เก็บมานะ คือเจอซากกระดูก บ้านคน มันล็อก แล้วมันก็มีโน้ตเขียนไว้ อย่ามายุ่งกับฉัน โอเคไม่ยุ่งก็ได้นะโอเคไปไม่ได้แล้วโอเคไม่ยุ่งไม่ยุ่ง <laughs> กลับกลับกลับ เดี๋ยว เสียงอะไร เสียงเหมือนประตูเพิ่งเปิดหรือเปล่าใช่มันดังกึกกึก ไปเช็คอีกทีดีไหมนะโอ้โหมึงหูดีมากเลยได้ยินเสียงประตูเปิดเหรอมึงจะบ้าเหรอประตูห่างมาก เข้าได้เฉยเฮ้ยเฮ้ย เข้ามาถึงเจอคนผูกคอตาย แต่เหมือนไม่ตายมันกระพริบตามันห้อยตัวเฉยๆหรือเปล่าเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เธอตายแล้วเหรอ ไม่ตายมันก็ยังกระพริบกระตาอยู่เลยเนี่ย มันชื่ออากิระนะ เธอมาทำอะไรในบ้านของฉันเนี่ย ออกไปสิ เอาไม่ตายเหรอคะ ห้อยตัวเล่นๆอ๋อห้อยสลิงไว้ที่หลัง เป็นไปได้ไงนะ แล้วเข้ามาในบ้านได้ไง ตอบมา ก็อยู่ดีๆประตูมันก็เปิดเองได้ยินเสียงหูดีอ่ะ ก็เลยขอโทษด้วยที่บุกเข้ามาโดยพลการ คิดว่าจะเชื่อเหรอ ประตูมันจะเปิดตัวเองได้ไงล่ะ ต้องเป็นไอสิ่งมีชีวิตประหลาดนั่นแน่เลย หมายถึงคุบิเหรอ ไอตัวนั้นมันมีชื่อด้วยเหรอ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ มาอย่างเงี้ย ก็คืออยากจะคุย เออ เรื่องอะไร เรื่องสัตว์ประหลาดนั่นเหรอ ทำไมคุณเกลียดสัตว์ประหลาด เอ้ย ไม่ใช่เกลียดคุบิล่ะ ก็ดูหน้ามันก็รู้แล้วว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดหยะแหยง แต่ว่ามันไม่ทำร้ายใครนะ โอเคจะตาย โกหก พูดจาโกหก ไปทั่วเลย อะไร มันโกหกอะไร เฮ้ย เธอนี่มันไม่รู้แม้กระทั่งว่าเราอยู่ไหนกันใช่ไหมล่ะ ไม่รู้สิ มันมีแต่หมอก พวกเราอ่ะ ตอนนี้อยู่ในที่ระหว่างความเป็นกับความตายนะ เป็นที่ที่คนอย่างฉัน และคนอย่างเธอด้วยสำหรับคนอย่างเธอ ฮะ เป็นที่วิญญาณหลงทางแล้วก็ถูกค้นพบ ถูกค้นพบโดยไอ้อะไรที่มันอยู่ข้างนอกแล้วก็กินมัน แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ทำไม ฮะ มาที่นี่ทำไม ก็ฉันก็ถามเหมือนกัน เธอก็ถามฉัน ฉันก็ถามเธอ โอเค ฉันอยู่ที่นี่เพราะว่าฉันมาหาลูกสาวของฉัน ลูกสาวของคุณเหรอ ก็วิญญาณของลูกสาวของฉันหายไป แล้วฉันก็พยายามหาวิญญาณของลูกสาวไงล่ะ แต่ตอนเนี้ยฉันมาติดอย่างเงี้ยเหมือนผูกคอตายอยู่เนี่ย เดี๋ยวช่วยลงมาดีไหม ช่วยไปก็เท่านั้น ข้างนอกไม่มีอะไรที่น่าไปทั้งนั้น ฉันจะบอกให้นะ ถ้าเธอจัดการมันได้แล้วก็ฉันก็จะลงไป แล้วเดี๋ยวจะหาทางออกด้วยกัน ดีไหมล่ะ จะเชื่อคุณได้ไงเนี่ย ดูฉันสิ ฉันเป็นคนเหมือนเธอนะ ช่วยฉันด้วย <laughs> ขอคิดดูก่อนนะ เดี๋ยวมา เอาเหอะ แล้วก็เรียกฉันว่าอากิระนะ ฉันชื่อโร หนูชื่อโร โอเค โร ช่วยพี่ด้วยนะ <laughs> แหมอยากได้ความช่วยเหลือจากเรานี่หว่า เอ๊แต่ว่า เราควรเชื่อใครนะ แต่ตัวคอยาวเนี่ยอยู่บนปกนะ เราอาจจะ เชื่อเขาดีไหม ไอตัวนี้ไม่ได้อยู่บนปกนะ <laughs> ปกเกมอ่ะ เฮ้ย มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วหรอ เฮ้ย ทางตัน สุดปลายทาง อันนี้ไปไม่ได้ จริงหรือนี่ อ้าว ไปไม่ได้ก็แปลว่าต้องกลับไปคุยกับ ตัวคอยาวเหรอ ไม่มีแล้วนะ โอเค งั้นตัวคอยาวเรามาคุยกันเถอะ ฮัลโหล เออ ขอโทษอีกทีนะ คุณคุบิ คุบิ เออ หันมาคุยกันดีๆ อ่ากลับมาแล้วเหรอเจ้าตัวน้อย สงสัยจะได้คุยกับอากิระมาแล้วสินะ คุยมาแล้วค่ะ แต่แบบท่าทางอากิระเขาจะไม่ค่อยชอบคุณคุบิเท่าไหร่นะ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เออ ฉันเข้าใจ มันขึ้นอยู่ว่าใครจะมองใครยังไงไงล่ะ แล้วก็แบบขึ้นอยู่กับว่าเธอจะมองยังไงเช่นกัน คุณไม่เห็นจะบอกอะไรหนูเลยอ่ะ ใช่ไหม ใช่แล้วโร แล้วคุณรู้ชื่อหนูได้ไงอ่ะ แน่นอนฉันรู้ ฉันรู้ชื่อของทุกคนทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ฉันอยากจะรู้อ่ะ มีแค่อย่างเดียวนะ มัน มันคืออะไรที่อยากรู้เหรอ ฉันเห็นทุกอย่างแหละที่อยู่บนถนนนั้น ฉันเห็นวิญญาณที่หลงทาง แล้วก็กรีดร้องขอ เหตุผลคำตอบ ได้เจอวิญญาณของเดซี่หรือยังล่ะ ยังยังเดซี่คือใครอ่ะ ทำไมอ่ะ เพราะว่า คนที่หลงทางไม่ใช่เธอ แต่เป็นอากิระต่างหากล่ะ อ๋อ มันบอกว่า แสดงว่าเดซี่เนี่ยคือลูกของอากิระนะ ก็ลูกสาวของอากิระ ยังเด็กเกินไปที่เข้าใจว่าความตายคืออะไร ดังนั้น เดซี่อ่ะ ก็เลยไม่รู้สึกติดค้างอะไรอ่า แต่อากิระมันโง่ เพราะงั้นอากิระก็เลย ใช่เธอก็เลยฆ่าตัวตายไงล่ะอ๋อแสดงว่าจริงๆแล้วลูกอาจจะตายก่อนแล้วก็แม่ก็เลยฆ่าตัวตายตามมา มันก็เป็นความผิดที่แบบใครๆก็ทำได้นะ ทำไมเป็นความผิดล่ะคะ เราไม่ควรจะเลือกที่จะตายอย่างนี้ ชีวิตอุตส่าห์มีให้เรา แต่เราทำผิดกฎแล้วเราก็เลยมาจบที่นี่อ้าวแสดงว่าคนที่มาที่นี่นี่คือฆ่าตัวตายแบบยังไม่ถึงเวลาเงี้ยก็เลยต้องมาวนเวียนเงี้ย บนถนนนั้นน่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเดินทางที่ยังไม่สิ้นสุด เธอพยายามหาอะไรที่ที่นี่ไม่มี ถ้างั้นมีวิธีที่จะช่วยเธอไปจากที่นี่ไหม แน่นอน ทำไงล่ะจะได้ไปบอกเธอ เธอต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นไงล่ะ เธอต้องปล่อยวางให้ได้ เธอต้อง move on เป็นไปไม่ได้อะก็แม่เสียลูกไปอ่ะ ถ้างั้นวิญญาณของเธอก็คงต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลนั่นแหละ มันต้องมีสักทางสิคะ อืม มันก็มีอยู่นะ แต่ว่าเธอคงไม่มีวันเจอมันหรอก หนูต้องหาให้เจอ งั้นตอบคำถามฉันมานะ คำถามที่ฉันไม่เคยได้คำตอบ และฉันจะปล่อยวิญญาณเธอไปจากถนนสายนี้ แต่จำไว้ว่า ถ้าเธอไม่ยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ เธอจะช่วยเขาได้เหรอ พอเธอตัดสินใจได้แล้วแล้วก็ วางของลงบนหินข้างๆฉันเนี่ยนะ นี่แหละคำตอบของเธอ ไม่มีของให้วาง เอ้าแล้วทำไงครับ กลับไปหาก่อน มีมีกระดูกหมาได้ไหม เอ๊ะมีรูปอะไรสักอย่าง เอ้าไม่ใช่กระดูกแล้วรอบนี้ เป็นรูปของเด็ก เฮ้ยได้รูปเด็กมา นี่ไงรูปเด็ก แล้วเราเรามีอะไรไหม เฮ้ยอากิระ มีอะไรอีกไหม ช่วยด้วยซีโร่ช่วยด้วยอืมโอเคเธอรออยู่นะ ล้างหน้าหน่อยได้ไหม เปิดน้ำไม่ได้มันพังซะแล้ว โอ้มัน แสดงว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะโอเค แสดงว่าเราต้องเอารูปไปวางนะ ถังขยะนี้ไม่มีอะไรนะโอเค ได้เลยวางรูปลงไป นี่ไงรูปของเด็ก น้อยที่อยู่ในเปล ปาบ เธออยากจะช่วยอากิระจริงๆงั้นเหรอ ได้สิเดี๋ยวฉันจัดให้ ฉันรู้ว่าความตายเนี่ยไม่ได้รับอาการอภัยให้ง่ายๆหรอก แต่ว่า ต้องไว้จดจำต่างหากล่ะ เอ๊ะ อ้าว เฮ้ยแล้วจบงี้เลยเหรอ งง เฮ้ย มันหมายความว่าอะไรอ่ะ นี่คือฉากจบแล้วเหรอ แปลว่าอะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะเออ คือ มันมันตัดออกมาเฉยๆอ่ะเพียงแต่ว่าโอเคอ่ะ แสดงว่าการที่เรามาถึงที่นี่ได้แสดงว่าเราอาจจะแบบ อาจจะโคม่ากำลังจะตายหรืออะไรหรือเปล่าอาจจะคล้ายๆกับพล็อตของไอ้ My Big Sister อ่ะเพียงแต่ว่า เสร็จแล้วยังไงอ่ะก็คือ พอวางรูปแล้วไงปล่อยวางได้เหรอเราปล่อยวางได้หรือใครปล่อยวางได้หรืออะไรแล้วมันก็จบไปเฉยๆอย่างนี้เลย ก็ถ้าใครรู้ก็บอกเลยนะ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ของงลาไปก่อน <laughs> ลาก่อย